อีกหนึ่งรุ่นหูฟังครับ ที่ต้องบอกว่าลูกค้า Soundproof Brothers ถามกันเข้ามาเยอะมากๆ นั่นก็คือ THIEAUDIO นั่นเอง
ครับ
แล้ววันนี้เราอยู่กับรุ่นอะไรครับพี่แตม
Hype โฟร์ครับผม
จะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้พวกเราพาไปรู้จักกันครับ
จ้ะ
สวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับ
เจอกันแล้วครับพี่แตมอยู่กับเต้ยครับ
ครับผม
Soundproof Brothers ครับ
สแตมครับผม
นี่แล้ววันนี้ฮะ อีกหนึ่งแบรนด์จากพี่แตม
ใช่
เราเห็นพี่วีรีวิว Monarch แล้ว
อ่ะ รีวิวตัวตัวท็อปละ อ่า
เออ Monarch สี่ใช่ไหม
อืมอืม
เราก็อยากจะรีวิวบ้าง
ใช่
<laughs> กับ THIEAUDIO นะเกาะกระแสเกาะกระแส
โอ้แต่ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดานะ
นะ เออ
ไม่แพ้รุ่นพี่เขาเลยนะ
ซึ่งมันตัวนี้มันออกมานานแล้วเนาะใช่ไหม
ใช่ ออกมาสักพักหนึ่งละ
อ่ากับรุ่น Hype โฟร์ นั่นเองครับ
ครับ
จะ Hype ตามชื่อหรือเปล่านี่แต่ต้องบอกว่าตัวเนี้ยเราเห็นรีวิวหรือว่าเราเห็นคนพูดถึงอ่ะ
อ่า อืม
ก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะ
ใช่ มีคนมาถามหาเยอะเหมือนกันนะ
อืม เพราะว่ามันก็ Hype ตามชื่อจริง ๆ
อยากรู้ว่าเสียงเป็นยังไงจังเลยพี่แล้วมีให้ลองไหม
ครับ อ่า
มีคนพูดถึงเยอะมากเลยพี่ อยากลองฟังจังเลย
นะฮะเพราะว่าต้องบอกว่าคนเล่นหูฟังก็จะคุ้นเคยกับการเข้าไปมุดอยู่ในเฮดไฟอยู่แล้วแหละนะฮะ
อ่ะ อ่าใช่
สิงนะฮะ สิงเหมือนประมูล .com สมัยก่อน
อืม อ่าใช่อืม
นะอันนี้ อันนี้เราก็เข้าไปสิงในเฮดไฟแล้วเราก็จะเจอไอ้ไอ้ชื่อเนี้ย
อ่า
THIEAUDIO อยู่บ่อยๆนะฮะไอ้นี่
โหมันเยอะมาก พูดถึงเยอะมาก
แล้ววันนี้เราได้มาจับตัวจริงแล้ว
ใช่แล้ว
นะฮะ Soundproof Brothers เอาเข้ามาแล้วนะฮะกับ Hype โฟร์นะฮะวันนี้เรามาดูกันว่าตัวนี้มีดียังไงนะจ๊ะ
ครับ อ่า ตามชื่อมันเลย มันประกอบด้วย สอง Dynamic Driver และ
ครับ
สอง Balance Armature Hype โฟร์
สี่ปะ
ใช่สิ
สี่ balance มันเจอ
อ่า เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ตรงนี้ตรงนี้ไอ้เหี้ยเลย
สเปคก็เป็นยังไงครับพี่แตมตัวเนี้ย
สเปคตัวนี้ประกอบด้วย สอง Dynamic Driver ครับแบบ
ว้าว
Impact อ่าเทคโนโลยี Impact อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาว่ากันว่ามันคืออะไร
เฮ้ย เฮ้ยแปลกๆละแปลกๆละ อืม
และ สี่ Balance Armature
นี่หกตัวเลยนะตัวนี้
อืม ใช่แล้ว
สเปคหกตัวต่อข้างอย่างนี้ฮะรวมกันเป็นสิบสองตัวราคาอยู่เท่าไหร่ตัวเนี้ย
ครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทครับผม
โอ้ก็ประหยัดกับไอตัว Monarch มาเยอะเหมือนกันนะ ว่ามันเป็นเริ่มต้นของไอ้นี่ได้นะ
ใช่ ถ้าคนชอบแนวเสียงมันนะ
เออนะฮะ
อ่า
เพราะว่าเอาจริงมันก็มีดีมีเสียต่างกันไป
อ่า ใช่แล้วแต่ความชอบอืม
นะจ๊ะ เออ ใครที่เงินถึงก็ลุยเลย
อ่ะ
นะฮะ Monarch แต่ว่าพวกเรากระจอกกระจ้อยเขาอยู่ตรงนี้
โอ้ย นี่ก็ดีแล้วนะนี่ก็ดีนะ
เออ
ไม่ธรรมดานะ
บอกก่อนว่าฟังแล้ว
โอ้โห
ไม่ธรรมดานะฮะ เดี๋ยวเรามาเล่าให้กันฟัง
อืม ครับ
ไอ้เมื่อกี้พี่แตมเอ่ยไปนิดนึงแล้วฮะกับไอ้
อ่ะ
Impact Impact ทู
อ่า
สำหรับ Dynamic Driver มันคืออะไรเอ่ย
อ่ะ Impact คือเทคโนโลยีของทาง THIEAUDIO เขานะครับก็คือ
อืม
Impact เขาจะใช้ตัว Subwoofer ก็คือตัว Dynamic Driver เนาะ จะทำให้ตัวรายละเอียดของเบสเนี่ยมี texture ที่ดี แล้วก็ sub ที่ดีเป็นพิเศษ
อ่
อ่า แล้วก็ air pressure ต่ำใส่นานแล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันโอ้มันปวดหัวหรืออะไรนี้อ่า
อ่า อ่าก็คือบางทีสำหรับบางแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยเราใส่แล้วว่าอุ้ยมันไม่มีระบายเลยนะฮะมันทำให้เรารู้สึกว่าอึดอัดเวลาใช้งาน
อืม ใช่ ใช่แล้ว
นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าในรูปแบบการออกแบบของเขาเนี่ยเขามีแต่
อ่ะ
สามจุดห้า มาให้เนาะเหมือนดีไซน์มาเพื่อ
อืม
monitoring จริงๆพอมันเข้าไปในอยู่เรื่องของการทำงานปุ๊บ
อืม
การใช้ระยะเวลากับมันอยู่นานๆเนี่ยก็สำคัญ
อืม ใช่แล้ว
ก็เลยต้องออกแบบ driver ออกมาเป็นแบบนี้
ถูกต้อง
นะฮะโอ้โหซึ่งถือว่าคิดแทนแบบนักดนตรีเยอะมากเลยนะฮะ
ใช่
ทำให้แบบเอ้ยนักดนตรีหันมาใช้แบบหูฟังแบบชายไฟกันเยอะขึ้นได้
อ่าใช่โอ้เดี๋ยวนี้ก็ใช้เยอะนะ
นะฮะ เออเนาะเพราะว่าตอนนี้แบบโอ้ชายไฟกินตลาดการเล่นหูฟังไปเยอะมากนะฮะ
ใช้เยอะเลย โอ้แทบจะเกือบครอบคลุมเกือบทั้งตลาดแล้วนะอ่าน่ากลัว
เออจริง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 นะฮะ
แบรนด์จีนน่ากลัวจริงๆจริง
แต่ว่าเขาก็ทำเก่งจริง เนาะไม่งั้นเราก็ไม่เอามาขาย
เสียงดีใช่เสียงดีถูกเข้าถึงง่าย
อืม โอ้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราดูข้างในกล่องกันสักนิดนึงก่อนที่จะไปดูตัวหูฟังนะฮะ
อืม มา กล่องแม่อลังการนะ
กล่องนี่เอ้ยถือว่าทำได้ดีเลยนะแข็งแรงนะครับโอ้เอาเนี่ยแกะไงอ่ะ
อ่า อืม ไม่ใช่ด้านนี้ด้านนี้
อ๋อเอาได้ โอเค
<laughs> โอเค
เปิดออกมาฮะอ้าวอะไรโอ้
เอาไหม
เปิดออกมาฮะเป็นอย่างนี้นี่หูฟังไว้ก็จะวางอยู่อย่างนี้สวยงามนะจ๊ะโอ้ยให้กระเป๋ามาใบใหญ่เลยพี่แตม้
มา อ่าใช่ โอ กระเป๋าสวยนะ
โอ้โหอ่านะฮะก็มันจะเป็นกระเป๋า
อันนี้กระเป๋าระดับโปรเหมือนเป็นแบบ sound เอ็นเลยพวกนี้นะนักดนตรีเลยแหละ
อืม บางแบรนด์ให้กระเป๋าเล็กเหลือเกินอ่ะ
โอ้ใส่ผมใส่ได้
โอ้ขยกเป็นอะไรต้องขยำมาพี่แล้วก็ยัด้
โอ ผมต้องม้วนนี่ใช้สองนิ้วเลยนะเออแล้วก็ม้วนยัดเข้าไปเลย
เออ ค่ะ นี่คราวนี้แบบเขาให้มาใหญ่ขึ้นนะฮะ
เต็มเต็ม
เต็มเต็มไม้เต็มมือเผลอๆ
เนี่ย
คุณมี DAC เครื่องเล็กๆอ่ะอันนี้นี่นี่ใส่ให้ดูนี่
อ่ะถ้าคนฟังเพลงนะอ่า
หรือคนฟังเพลงมี DAC เครื่องเล็กๆใส่ได้นะฮะ
ใส่ได้ อืม
DAC แบบเล็กๆบางๆไม่ต้องใหญ่มากนะฮะใส่เข้าไปได้นะจ๊ะ
อืมใช่ใช่ อ่ะ
นี่คราวนี้เรามาดูของแถมกันนิดนึง
มา
แน่นอนฮะผ้าเช็ดเอ้ยอันนี้สำคัญนะ
ใช่
บางทีไปซื้อสี่สิบห้าสิบบาทไหนเนี่ย
ใช่
เฮ้ยจริงๆแพงนะ
อันนี้มันเป็นผ้าแบบซาตินนะก็คือ
ใช่
ลดเขาเรียกอะไรรอยเนาะ
ใช่
อ่า
บางทีเอาไปไปแบบนึกอะไรไม่ออกเอาเสื้อเช็ด
อ่าเรียบร้อยเชลเป็นรอย
เอาทิชชู่เช็ด เรียบร้อยขนแมวขึ้นนะฮะแต่รุ่นนี้อันนี้เขาให้ผ้ามาด้วยนะจ๊ะแล้วก็โอ้โหแบรนด์นี้
อืมใช่ อืม อ่า เหมือนเดิม
ตั้งแต่โมนาแล้ว
ใช่
ก็ให้มาเหมือนกันฟิลเตอร์
ถูกต้อง
นะฮะต้องบอกว่าเขาเขาเห็นสมควรแหละเพราะว่าเอเชียเนี่ยเมืองร้อน
เรียกว่าไง อ่าใช่อ่าขี้หูเยอะอ่า
นะ ใช่บางทีแบบด้วยความที่ความชื้นหรืออะไรเข้าไปเกาะตามฟิลเตอร์
ไอความร้อนจากตัวเราเนาะมันก็เลยไปเกาะตรงฟิลเตอร์ทำให้ฟิลเตอร์มันตันอันเนี้ยอ่ะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะก็คือเพราะว่าในหลายๆหูฟังมีฟิลเตอร์อย่างนี้
อืม อืม จ้ะ จ้ะ
พี่ทำไมหูฟังของผมมันเสียงไม่เท่ากันจะมาอยู่ๆมันเบาลงลองเช็คฟิลเตอร์ดูก่อนนะถ้าหูฟังไหนที่มีฟิลเตอร์ลักษณะคล้ายๆอย่างเงี้ย
เออ นะ ใช่
ลองเช็คดูมันอาจจะเป็นไปได้ว่าฟิลเตอร์ตันแล้วก็ทำให้เสียงมันไม่เท่ากันหรือเบาลงแค่นี้
ใช่ต้องเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนเปลี่ยนลองไปหาฟิลเตอร์กันดูได้ใช่แล้วก็ให้จุกมาฮะพอสมควรเลยนะ
อ่า อันนี้มีให้เปลี่ยนเลยอ่า อ่า
อ๋อเป็นจุกโฟมด้วย
อ่ามีจุกโฟมด้วยเนี่ย
อ่าสำหรับคนที่ชอบจุกโฟม
on stage
นะ
on stage เลยนี่
เพราะว่าบางที on stage จริงๆเขาต้องการที่มัน seal จริงๆ
จริงใช่
แน่นๆเนี่ยฮะเอาจุกโฟมยัดเข้าไป
นักดนตรีหลายคนแบบอยากได้พี่มีจุกโฟมแบบอันไหนดีดีๆไหม
อืม จ้ะ
อันนี้มีมาให้เลย
เออ
อ่า
แล้วจุกโฟมเอาจริงๆปัจจุบันไม่ได้หาได้ง่ายๆนะ
มันคุณภาพดีๆหายากเพ่ราะว่าอายุการใช้งานมันต่ำแล้วก็พูดตามตรงอ่าใช่
ใช เออ อืม ซึ่งอันนี้เขาก็ให้มาเลยนะฮะ
ใช่แล้ว
แล้วก็เป็นจุกซิลิโคน
อ่า
นะฮะก็มาตรฐานเป็นสีขาว
ที่แบบติดมานี่แหละ
นี่ นะฮะ
มาสามคู่
ใช่ เอส เอ็ม แอล นะจ๊ะโอเคของแถมก็ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะ
จ้ะ
หมื่นห้าพัน
โอ้
ได้ขนาดนี้
ดีเลยนะอันนี้ก็คือพร้อม on stage เลย
ได้กระเป๋าด้วย ใช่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 นี่พกเข้าไปได้เลยนะฮะ
อืม ใช่ ครบครบ
โอเคของแถมประมาณนี้นะจ๊ะ
อ่า อ่า
พูดถึงเรื่องตัวหูฟังเดี๋ยวเก็บก่อนแม่งเอ้ย
<laughs>
เข้าถึงเรื่องตัวหูฟังกันแล้วตัวนี้มันมีกี่สีกี่แบบยังไงบ้างครับพี่แต้ม
มา ตัวนี้อ่า Hype โฟร์เนาะมันมีทั้งหมดสามสี
นะสามสี
อ่ะสีสีที่อยู่ในมือเนี่ยมันเป็นสีฟ้า
นะสีฟ้าสีฟ้า
อ่าสีฟ้าแต่จะมีอีกสองสีก็คือสีขาว
จ้ะ
แล้วก็เป็นสีดำที่เป็นเป็น glitter อย่างนี้อ่ะตามกล่องเลยนี่
อ่า
อ่า
ซึ่งสวยอยู่นะ
สวย
ดูตอนแรกถือว่าเอ้ยก็ดีไซน์ได้ดีนะครับเป็นชายไฟที่แบบไม่ได้ทำลวกๆอืม
ใช่ ดูดี ดูดีเลยแหละแต่ตอนนี้ที่เรามีอยู่มันจะเป็นสีฟ้าเนาะแต่ว่าในอนาคตถ้าอยากได้สีไหนเพิ่ม
จ้ะ อ่า จ้ะ
ลองสอบถามเข้ามาดูอ่า
เออตอนนี้ไม่รู้หมดยังนะตอนนี้ไม่รู้หมดยัง
หมด
อ้าว
เดี๋ยวของเข้ามาแล้วเดี๋ยวของเข้ามาแล้ว
เออเดี๋ยวก็เติม
อ่าใช่แป๊บเดียวอ่า
นะฮะ ใช่โอ้บอกเลยว่าไอไอเนี่ยทั้ง Monarch เองทั้งไอ THieaudio หรือว่า
ขายดี
Kiwi Ear เนี่ย
มันขายดีมาก
ขายดีจริงนะฮะเข้ามาแล้วออกเลยนะฮะเรื่อง
จริง อ่า
material ผมว่าดูดีเลยเป็นเหมือนเป็นอะคริลิกเนาะ
ใช่
นะฮะเป็น ทรี ดี Print ขึ้นมามีความเป็น Ergonomic Design
ใช่แล้ว
นะฮะทำให้แบบเราใส่แล้วสบายมากขึ้น
อืม
นะ fitting อะไรดีขึ้นตอนนี้ลองใส่แล้วก็เอ้ย
อืม
fitting ดี
โอ้ fitting ดีมัน seal พอดีเลยล่ะเหมือน custom เลย
นะฮะ ซึ่งความหนาเนี่ยก็ไม่ได้หนาอะไรมากมาย
อ่าด้วย
ถือว่าพอได้อยู่
เขาเรียกว่าอะไร driver มันเยอะมันก็เลยต้อง body ใหญ่หน่อยอ่า
ใช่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  นะฮะสำหรับคุณผู้หญิงก็อาจจะเปลี่ยนจุกให้เล็กลง
ใช่ก็จริงๆถามว่าสุภาพสตรีใช้ได้ไหมจริงๆก็โอเคนะ
ใส่พอได้นะ อืม อืม
อาจจะใหญ่นิดนึงอาจจะดูใหญ่นิดนึงแต่ว่าจริงๆอ่ะมันก็ค่อนข้างใส่ได้พอดี
นะ อ่า
นะ
เรื่องน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างเบานะครับ
อ่า ไม่หนักไม่หนัก
ใช่ถือว่าแบบเอ้ยเราโฮบนเวทีได้สบายๆนะแบบเนี้ย
อ่าด้วยความที่ว่ามันเป็นอะคริลิกเนาะอ่า
ใช่ใช่ใช่แล้วก็เรื่องขั้วครับเป็น ทู pin ศูนย์เจ็ดแปด เหมือนเดิม
อ่าใช่แล้ว
หาง่ายนะฮะแน่นอนสายเป็นสี่ถัก
ใช่ อ่าเป็น
เฮ้ยสายนี่พิเศษเหมือนกันนะผมรู้สึกว่าเขาถักมาได้ค่อนข้างสวย
อ่า ถักมาเป็นลักษณะไม่ค่อยเหมือนปกติมันจะเป็นฟิล์มเป็นแบบเกลียว
อ่าแบบตีเกลียวมา
อ่า แต่ว่านิ่มนะ
เออผมรู้สึกว่าเนื้ออะไรเขาว่ามันดู
อ่า เนื้อนิ่ม
มันดูแบบเวลามันอยู่บนคอหรืออะไรเงี้ยมันไม่มันไม่บาดคออ่ะ
อ่าใช่บางทีถ้าเป็นแบบบางทีสีถักบางทีมันก็จะมีแบบอาการเหมือนไปถูถูอะไรเงี้ยอ่า
อ่าใช่ใช่ใช่บางคนเขาเซนซิทีฟนะฮะซึ่งตัวนี้เอ้ยทำออกมาได้ดีเลยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมมีท่อหดมาให้
ใช่แล้ว อืม อ่าใช่
สำหรับคนที่กลัวเฮ้ยบิดไปบิดมาพังเปล่าพี่
มัน ไหลออกเงี้ยอ่า
เออ มีท่อหดมาให้เลย
ใช่
นะจ๊ะ
อ่ะลืมบอกนี่
เอ้ยลืมเลยขั้ว
เสามจุดห้า นะครับ เป็นแบบ fix เลยนะ ก็สำหรับนักดนตรีโดยเฉพาะเลยนะ
อืม
แต่ไม่มี สี่จุดสี่ ให้อ่ะซื้อสามเกตได้
ไม่มี อ่าเออ
อ่า
ง่ายๆ เพราะว่ามันยังไงก็ two pin อยู่แหละ
ใช่ แต่ถ้าใช้
นะครับ
on stage เนี่ยอันเนี้ยเหลือๆ สบาย
ใช่คุณซื้อไปปุ๊บขึ้นเวทีสมมุติ
อืม
คุณมาซื้อตอนเช้าเย็นผมขึ้นเวทีพี่
อืม โอ้ลุยเลย
เสียบเลยนะฮะ
สบาย
เพราะว่าเอาตรงๆ พวกเราที่ฟังกันเนี่ย ก็ไม่ได้ burn อะไรเยอะแยะ
ก็ตอนแรกมาก็มันน่าประทับใจอยู่แล้วอะมันดีเลยอะ
เออเอาจริงมันดีอยู่แล้วนะฮะ คุณมาลองฟังปุ๊บชอบไปเรียบร้อย
อืม อ่าลุยเลย
เสียเงินจบ
อ่าครับ
นี่ก็คือทั้งหมดของภายนอกและเข้าเรื่องพระเอกของเราแล้วครับพี่แต้ม
อ่า ครับผม
เรื่องเสียง
อ่า
มันเป็นอย่างไรครับ กับสเปคขนาดนี้ครับพี่แต้ม
ตัวนี้มันอยู่ในหมื่นกลางๆเนาะ
จ้ะ
มันมีผู้แข่งหลายตัวมากแต่ความพิเศษของมันคือมันชัดใสมากๆ
อืม เออ
แล้วมันค่อนข้างจะมีเขาเรียกว่าอะไร มีความขี้ฟ้อง
อ่า
อ่ามันเหมาะกับ sound en
อืมอืมอืม
ถ้าอันไหนที่แบบมีความขี้ฟ้อง อันเนี้ยมันฟ้องเลย
มันไม่ใช่ข้อเสียนะ ต้องบอกงี้
มันยังไม่ใช่ข้อเสีย มันไม่ใช่ข้อเสีย มันคือข้อดีสำหรับ
เออ
sound en
ใช่ไหมเพราะว่า
หรือนักดนตรี
เพราะว่าเวลาเขาทำงานเนี่ย เขาก็ต้องการอะไรที่มันค่อนข้างแม่นยำอ่า
ใช่แล้ว
แล้วไอ้หมื่นห้ากว่าๆเนี่ย แล้วคุณได้แบบความแม่นยำแบบเนี้ย
อ่า อืม
ถือว่า เอ้ย คุ้มค่านะ
ใช่
คุณไม่ต้องไปถึง custom หรืออะไร คุณมาจบที่ตัวนี้ได้
ใช่ custom มันไปไม่ถึงอ่ามันมีงบจำกัดอะไรเงี้ยอ่า
เออ ใช่
ลองตัวนี้
เออ
โอ้นี่ก็ได้ยาวๆนะ
ใช่
อืม
และอย่างบน stage เหมือนกันครับ ก็อยากจะได้ความแม่นยำบางทีดูเสียง่น้ำลงน้ำลายหรือว่าเพื่อนเล่นผิดไหมเอ
อ่า ใช หัวโน้ตชัดๆอ่าใช่
อ
มันสะอาด มันเคลียร์มากๆแนวเสียงของตัวนี้ออกไปทางเวทีเสียงกว้าง
อืม ครับ
ใช้คำว่ากว้างได้เลย เพราะว่า
อืมอืมอืม
มันโปร่ง
ใช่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 
ออกไปทางโปร่งกว้างเลย เครื่องดนตรีชิ้นไม่ได้ใหญ่มาก มันจะออกมาประมาณปานกลาง อ่าถ้าเทียบกับ Monarch เนาะ Monarch จะมีความชิ้นใหญ่
อืมครับ
มีความ audiophile มากกว่า
อืม
แต่ตัวนี้จะมีความเขาเรียกว่าอะไร
อ่ะ
โฟกัสไม่ต้องเยอะมาก
ใช่ใช่
ก็คือพอฟังปุ๊บเจอปั๊บ
ใช่
อ่า
คือสำหรับคนที่ชอบหูฟังลุกเล้าอ่ะ ตัวนี้อาจจะยัง
อืม อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันดูบางไปหน่อยอย่างงี้อ่า
เออนิดนึงนะฮะแต่ว่าสำหรับคนที่ชอบหูฟังทำงาน ผมว่า
ใช่
โอ้โห ตัวนี้นี่
ใช่
ร้ายกาจเลยแหละ
เสียงกลาง เสียงร้องชัดชัดมากๆคมชัดก็คือ
ใช่ เออ
อ่ะ มีความได้ยินเสียงแม้กระทั่งเสียงอะไรเลย
เออ เจอไฟล์ดีๆ
อ่ะแล้ว
นี่ โอ้โหฟ้องมาเลยนะฮะ
โอ้ชัดชัดเลย เรื่องเสียงแหลม มันออกไปทางโทน bright เนาะ อันนี้ก็ต้องพูดกันตามตรง
จ้ะ อืม
ออกไปทางโทน bright มีเสียงแหลมที่ค่อนข้างจะแหลมอยู่หน่อย มันไม่ถึงก็ได้เสียดมาก แต่อาจจะมีบางจังหวะบ้างในบางเพลง อาจจะมีอาการเสียดนิดหน่อย
ใช่
แต่ว่าโดยรวมค่อนข้างโอเค ไม่ได้แบบเสียดจนแบบโอ้โหทุกจังหวะลมหายใจเลย
เออ
ไม่ขนาดนั้น
ในเสียงกลางเสียงแหลมเนี่ย ก็ถือว่าค่อนข้างครบถ้วน
ใช่ ใช่
แล้วก็ประกายเนี่ย ถือว่าพลิ้วมากนะ
พริ้วพริ้ว
โอ้ตัวนี้พลิ้วมากจริงๆ
พริ้ว
นะฮะเท่าที่ลองฟังกันหลายๆเพลงเนี่ยทั้งเพลงร้องดีว่าหรือว่าเพลงเพลงป๊อปเพลงร็อกอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันกลางมันค่อนข้างเด่นชัดเลยนะฮะ
ใช่ ใช่ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งบรรยากาศโดยรวมดีมากๆเสียง
อ่าอันนี้สำคัญนะ
reverb เสียงสะท้อนเนี่ยโอ้โห
ใช่ ใช่เพราะว่าเวลาเราอยู่บนเวทีบางทีเราต้องการอรรถรสร่วมกับเพื่อนเราอะ
อ่าใช่
บางทีมันทำให้เราเอ้ยแยกแยะเพื่อนกูอยู่ตรงนู้นเว้ยอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้
เออ แยกได้ง่ายมากๆอืม
นะฮะ ใช่มันทำให้เรารู้แบบ stage นะครับหรือว่าเราเป็นคนฟังเพลง audiophile อย่างเงี้ยเราก็ทำให้เราดูว่าเฮ้ยธรรมชาติการอัด
อืม บรรยากาศโดยรวมอ่า
ใช่เขาอัดมาอย่างไร
เขา mix มายังไงอย่างนี้
อืมแล้วเรื่องเบสครับตัวนี้แน่นอนมันเป็นไอ impact อะไรของพี่เนี่ยมันดียังไงครับต่อเบส
อ่า โอ้ ตัวเนี้ยอย่างที่บอกตามเทคโนโลยี Impact เนาะ
จ้ะ
Bass Character ของมันเนี่ยก็คือเป็นลูกปานกลางกระชับหัวเบสชัด
ครับ อืม
มากๆ มันอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหกระแทกแรงแบบเหมือนกับพวกรุ่นใหญ่ๆของพี่เขาเนาะ
อืม
แต่รายละเอียดเบสของมันชัดมากๆสายเบสอ่ะถ้าคนเล่นเบสเนาะ
อืม อ่า
สายเบสเสียง slap
จ้ะ
ชัดคมเป็นเม็ดๆเลย
ก็คือหัวเบสอะชัดโคตรเอางี้แล้วกัน
ชัดมากแล้ว Impact ก็ทำได้ดี
เออ
ไม่ได้ไม่ได้ Impact ไม่ได้หายนะ Impact ก็ดีเช่นกันแต่ไม่อาจจะไม่ได้แบบโหตุ้มตาม
ใช่ อืม
ขนาดนั้นใช่
มันไม่ได้บางจนแบบโหหายไปเลยนะฮะ
อ่าใช่แล้ว
เนื้อเขายังมีอยู่ทำให้อรรถรสในการฟังอ่ะ มันยังเต็มอิ่มอยู่
ใช่
นะฮะ ในราคาหมื่นห้าเท่าไหร่นะหมื่นห้าเท่าไหร่นะ
หมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ
โอ้โห
แม่
หมื่นหกมีทอนสิบบาทก็ยังดี
อ่าใช่
นะไปซื้อน้ำซื้ออะไรกินกัน
อืม
นะครับ ซึ่งคุ้มจริง ๆ นะ เอาจริงหมื่นห้าโอ้โห
คุ้ม
จริง ๆ เราก็มีหลายแบรนด์ที่แบบที่เป็นคู่แข่งเขาในราคาเท่านี้ แต่พอมาลองฟังตัวเนี้ยเอ้ยเอ้ย
ใช่
มันแตกต่าง
โอ้ มันโอ้ถ้า sound en น่าจะชอบตัวนี้มากๆเลย
ใช่แล้วยิ่งเป็นคำว่าหูฟังทำงานด้วยอ่ะ เอาจริงนักดนตรี sound en น่ะรู้อยู่แล้วว่าราคาหูฟังทำงานเป็นยังไง
อ่ะ ใช่
นะครับ คุณมาเจอราคาตัวนี้แล้วคุณมาลองฟังดูนะ
มันมันเกินนะเผลอๆเสียงมันเกินกว่าตัวค่าตัวมันอีกนะ
เออ ผม ใช่ ผมก็เสียเงิน เอาจริงนะครับ
<laughs> ลองดู
แตกจริงนะครับ
มาลองดู
สำหรับคนที่ชอบอย่างผมเนี่ย ชอบหูฟังทำงานอยู่แล้วมาเจอตัวนี้
อืม
โอ้โห
กรี๊ดนะ
จริงกรี๊ดอะ
อืมอ่า
กรี๊ดจริง ๆ นะฮะ น่าสนใจมาก
ใช่
ๆ ตัวนี้
อืม
ซึ่งก็แน่นอนของหมด รอของเข้าแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวมาแป๊บนึงอ่า
ใช่ มาลองฟังกันก่อนได้
ใช่ใช่
นะครับ สรุปกันอีกนิดนึงพี่แตมตัวนี้เหมาะกับใครบ้าง
อืม ตัวนี้เหมาะกับนักดนตรี อ่ะ ถ้าเป็นเครื่อง อ่ะจอเฉพาะเจาะจงเลยนะ
จ้ะ
อ่ะ ร้องได้
อืม
กีตาร์ อ่า แล้วก็คีย์บอร์ด
อ่า เครื่องสายต่างๆ พอจะได้ไหม
เครื่องสายใช่ พวก อ่า เครื่อง string อะไรพวกนี้
อ่า
พวกไวโอลินอะไรเงี้ยทำได้ดี
เออ
เหมาะสม
เออ แล้วดีไซน์นี้ติด glam นะฮะ เหมาะกับพวกสาวไวโอลิน
อ๋อบุ้งอ่า
น่ารักนะฮะ น่ารักตัวนี้
นะฮะ
นะฮะ เบสอาจจะได้อยู่ พวกคนที่ชอบหัวเบสชัดๆอืม
อ่าถ้าคนชอบหัวเบสชัดๆชอบแบบ feel แบบมอนิเตอร์จ้าๆเลยไม่อยากได้
อืม
color อะไรเยอะ โอ้ได้
อ่า แต่สำหรับ
มาจัดได้
สำหรับมือกลองที่อาจจะชอบ kick เยอะๆ อาจจะแบบเอ้ยนิดนึง
อาจจะคลิกไม่ได้เยอะมากแต่หัว
อืม
snare ชัดจัดๆใช่
อ่า แต่มาลองฟังกันดูก่อนได้ นะครับ นักดนตรีทั้งหลาย Sound Engineer Mix Mastering ต่างๆ
อืม
ลองมาดูนะฮะ
อืม ใช่
นะฮะ demo อยู่นี่แล้วนะสาวสาว demo อยู่นี่แล้วนะ Soundproof Brothers ไม่ได้ไปไหนนะจ๊ะ
ครับผม จ้ะ
เจอกับพวกเรานะครับ ผมแล้วก็พี่แตมกันได้ที่ Soundproof Brothers นะจ๊ะ
ครับผม ฝาก Marketplace ไว้ที่นิดนึง
มา Shopee Lazada NocNoc เหมือนเดิมนะครับ Soundproof Brothers Facebook Fanpage เข้าไปอัปเดตข่าวสารกันได้
ครับ
พวกเราก็จะคอยโพสต์อยู่ตลอดนะฮะ หรือว่าดูคลิป
จ้ะ
reel ต่างๆ short ต่างๆ นะฮะ Soundproof Brothers แล้วก็แน่นอนฮะ ใครที่อยากจะสั่งซื้อ
อ่ะ
รีบอะพี่ ผมอยากจะเข้าไปดู product หน่อยนะจ๊ะ
ด่วนๆเลย อืม
เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท soundproofbroaudio ดอท คอม นะครับ เข้าไปดูกันได้เลือกซื้อกันได้นะจ๊ะ
จ้ะ
แล้วก็อย่าลืมครับกด Like กด Subscribe ให้พวกเราด้วยเป็นกำลังใจให้พวกเรานะฮะ Soundproof Brothers ทีมงานทุกคนนะครับ
จ้ะ
ขอตังค์กินขนมหน่อย
<laughs>
แวะเข้ามาได้นะฮะ เจอกับพวกเราแบบนี้สนุกสนานแบบนี้อีกในคลิปหน้าๆ วันนี้พวกเราลาไปก่อน เต้ยครับ
สแตมครับผม
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
สวัสดีจ้า